สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูพี่ปามี่อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในหน่วยโลกของแมลง เรื่องชื่อ ประเภท และลักษณะของแมลง เด็กๆ อยากรู้กันไหมคะ ว่าชื่อ ประเภท และลักษณะของแมลงมีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันที่แมลงตัวแรกกันเลยค่ะ ผีเสื้อ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า butterfly ผึ้ง ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า bee ยุง ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า mosquito แมลงเต่าทอง ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า ladybugs มด ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า ant แมลงปอ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า dragonfly ตั๊กแตน ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า grasshopper แมลงวัน ออกเสียงสั้นๆเลยค่ะ fly แมลงสาบ ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า cockroach แมลงคือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ลำตัวมีลักษณะเป็นปล้อง แบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆ ด้วยกันก็คือ ส่วนหัว ส่วนอก ส่วนท้อง ส่วนประกอบย่อยของแมลงนะคะ ประกอบไปด้วยปาก ตา หนวด ปีก ซึ่งมีหน้าที่ในการพยุงลำตัวในการบินของแมลงนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะเด็กๆ แมลงจะต้องมีขาทั้งหมดด้วยกัน 6 ขาค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นประเภทของแมลง แบ่งออกเป็นแมลงปีกแข็ง ได้แก่ แมลงเต่าทอง แมลงทับ แมลงสาบ แมลงปีกอ่อน ได้แก่ ผีเสื้อ ผึ้ง แมลงปอ ยุง เป็นต้นค่ะ แมลงมีพิษ ได้แก่ ผึ้ง ตัวต่อ แตน ส่วนแมลงไม่มีพิษ ได้แก่ แมลงปอ ผีเสื้อ ตั๊กแตน แมลงเต่าทอง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้รับความรู้มากมายเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆ ที่ตั้งใจดูคลิปวิดีโอ และต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย